ดูกันต่อกับเรื่องราวข่าวใหญ่บอกเลยตอนนี้วงการพิธีกรปั่นป่วนมากค่ะ ล่าสุดไปเจอดีเจเผือกเพื่อนซีของคุณต้นหอมนี่แหละเขาก็บอกว่าโอ้ยทุกวันนี้นะคะ
อา
ใครติดต่องานมาเนี่ยต้องเช็คหนักมาก
เครียดนะ
ถึงขั้นในบริษัททนายของคุณพ่อตรวจเช็คละเอียดยิบเลย
เออ
ว่าแบบว่าบริษัทตั้งมาปีไหนยังไงถูกกฎหมายหรือเปล่าค่ะ
อ๋อ
ดีเจเผือกบอกเลยนะคะ ยิ่งแบบว่างานไหนที่เป็นแบบต่างชาติติดต่อมานะ ยิ่งต้องตรวจสอบแบบขั้นสุดค่ะ
ค่ะ เออ
เพราะแบบว่าแม้ว่าจะได้ค่าตัวสูงใช่ไหมแต่ถ้าหากอนาคตเนี่ยกลายเป็นธุรกิจที่มันสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมาย มันก็เดือดร้อนไปหมดมันไม่คุ้ม
อืม
แต่ว่าที่ตอนนี้ระบาดหนักมากกว่าก็คืออะไรรู้ไหมคะ
อะไรจ๊ะ
เว็บเถื่อน
อุ๊ยหนักอะ
ดีเจเผือกบอกว่าแทบกุมขมับมี direct message มาเต็มไปหมดเลย
เออ
คุณเผือกคุณเผือกสนใจไหมครับทำงานเว็บไซต์
อุ๊ย
ใดๆดีเจเผือกก็ลองถามไปดูนะคะปรากฏว่าโอ้ยมันน่ากลัว
น่ากลัวอย่าไปยุ่งเลย
แปะลิงก์พนันอย่างเงี้ยไปทำนะผู้ชมแล้วใครส่งมาเนี่ยโอ้ยไม่รู้มิจฉาชีพหรือว่ามาหลอกเราอีกทีหรือเปล่า
ก็จริง
งานนี้กุมขมับปวดหัวจริงๆอ่ะฟังดีเจเผือกหน่อยจ้า
แต่ก็จะมีบ้างที่เป็นแบบ Product เล็กๆ แล้วก็บริษัทที่เราอาจจะไม่ได้คุ้นหู ก็โชคดีที่บ้านป๊าป๊าเป็นทนาย แล้วก็ที่บ้านก็ทำแบบเหมือนสำนักงานกฎหมาย มีฝ่ายบัญชีมีอะไรเงี้ย ก็โยนให้ฝั่งเขาช่วยไปตรวจสอบไอการจดทะเบียนบ้างว่าแบบบริษัทมันดูจดนานหรือยังน่าเชื่อถือไหม ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เท่าที่เราตรวจสอบได้ทั่วไป ยังไม่ค่อยเจอแบบ Product แปลกๆ จะมีก็คือเป็น เว็บไซต์เถื่อนมาเลย ซึ่งเราก็บล็อกอยู่แล้ว อันนี้มาบ่อย สนใจงานโพสต์ อะไรอย่างนี้ไหมคะ พอเราถามเจาะเข้าไปก็จะบอก อ๋อ เป็นงานเว็บไซต์ค่ะ เราก็รู้ละ
อา
จริงมันมีเยอะมากน้องพลอยนะคะอีกอันนึงเลยก็คือ overclaim ถ้าสมมติบางงานถ้าสมมติแบบว่ามีสคริปต์มาที่บอกว่าให้แบบว่าอวดอ้างสรรพคุณเยอะๆเนี่ย
อา ที่มันเกินจริงอะ
ต้องเริ่มเอะละต้องเริ่มแบบเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าเพราะว่าเราพูดไปแล้วกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ตามนั้นนะสิ
เอ อ ก็จะกลายเป็นหลอกลวงประชาชนนะ
จริงเพราะว่าเนี่ยโดนหมดดีเจต้นหอมดีเจมะตูมเพื่อนพี่ดาก็ยังโดนเลยอ่ะต้องระวังนะคุณผู้ชมตอนนี้มันยิ่งเป็นข่าวเยอะเนี่ยมันเป็นข้อคิดเตือนใจเรานะว่าอย่าไปใกล้นะคะเพราะว่าไอ้เรื่องเหล่านี้มันผิดกฎหมายแล้วถ้ามันมีเรื่องเกิดมาเราโดนจับกุมอ่ะมันไม่คุ้ม
ใช่ อืม ทำอะไรไม่ได้เลยนะพี่ไดเองบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะ
จริง ค่ะ
ยื่นข้อเสนอให้มันดูแบบว่างดงามเกินจริงให้ตั้งต่อมเอ๊ะไว้ก่อนเลยว่ามันไม่ปกติแน่ๆเพราะบริษัทใหญ่ๆโตๆจริงๆเนี่ยมันจะมีมาตรฐานของมันอยู่อะไรที่มันเกินมาตรฐานขึ้นมาอันนี้เราต้องเอ๊ะนิดหนึ่ง
เออ ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ